สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่ A นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบนี้ใบนี้เนี่ยเป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังแล้วก็งานลงยาด้วยนะคะ ก็น่าจะยังไม่เคยรีวิวแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ก็เลยนำมารีวิวดีกว่าพอดีว่ามีเฮียท่านนึงมาแบ่งปันให้หน้าตู้นะคะ ต้องขอบคุณเฮียท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็เริ่มจาก detail แรกเลยนะคะนี่ พอเป็นตลับเตารีดเนี่ยหัวด้านล่างด้านบนเนี่ยจะแหลมๆหน่อยแบบนี้ตามทรงของรูปพระนั่นเองนะคะ แล้วก็ แบบนี้งานลงยาดูโบราณโบราณวินเทจแบบนี้นะคะ ยาก็ลงยายังไม่กระเทาะเลยนะคะ ยังสวยอยู่เลยยังดูใหม่ อยู่เลยนะคะ แล้วเป็นลงยาแล้วก็ เหมือนดูขัดเงาแบบนี้นะคะ ด้านล่างยกซุ้มบนล่างเลย สวยงาม สีดูวินเทจมากนะคะ ดูโบราณโบราณแบบหลายๆท่านก็บอกว่าชอบที่แบบเตารีดใหญ่เป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เพราะว่าเวลาที่ห้อยเนี่ยจะได้ไม่หนักเกินไป หรือว่าเวลาที่เก็บสะสมเนี่ยจะได้แบบเห็นด้านหน้าด้านหลังได้อะไรอย่างนี้นะคะ ด้านข้างนะคะที่เด็ดที่ใจนั่นก็คือขึ้นงานเกลียวแบบนี้เลย เกลียวเป็นแบบนี้ใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะนี่ detail ปกติเราเห็นด้านข้างเป็นแบบแกะลายใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นงานเกลียวแบบนี้เหมือนงานจิว นะคะ แบบนี้ ขึ้นงานเกลียว ขอบข้างนะคะแล้วก็มีแกนแกะลายแบบนี้นะคะ แกะลายเป็นแบบเหมือนแบบ ไล่ลงมาแบบนี้ชึบชึบชึบ นี่ค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เรียบๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามี detail คือการลงยานั่นเอง การลงยาแบบนี้นะคะ ลงยาสีแดงแบบนี้ ทำให้ดูแบบความจริงอะตลับงานลงยานะคะ ในสายตาของคินฐิติเนี่ยในความคิดเห็นนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะทำให้ดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ เวลาถ้าเรามีทองล้วนแล้วเนี่ย ก็ทองเน้นๆไปแล้วนะคะ ตลับทองเน้นๆไปแล้ว งานลงยาก็ไปใช้ด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ดูเหมือนแบบว่าสร้อยทองมีอะไรมากขึ้นนะคะ เวลาที่ห้อย เหมือนห้อยหลายแบบหลายแบบให้เข้ากันอะไรอย่างนี้นะคะ งานลงยาสวยๆ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเกลียวเช่นกันนะคะ เกลียวใหญ่นะคะเนี่ย เห็นไกลๆยังเห็นชัดเลย เพราะเขาเล่นทั้งเกลียวใหญ่เกลียวเล็กเลยนะคะ เกลียวใหญ่ตรงกลางแล้วเกลียวเล็กขอบข้างแบบนี้ งาน detail แน่นๆทุกงานเกลียว ดูบางๆเลยอะดูเท่มากอะดูบางๆนะคะ แล้วห่วงก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ เรียกว่าสภาพเหมือนใหม่ สภาพเหมือนใหม่เลยนะคะใบนี้ คือเสน่ห์ของตลับมือสองเนี่ย เวลาที่ใช้มาแล้วเนี่ย สีมันจะแบบ สีมันมีเสน่ห์นะคะ สีของทองมันมีเสน่ห์ แล้วด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็เป็นงานเกลียวเช่นกัน นี่คือเล่นเกลียวทั้งใบเลย แล้วบานพับก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ นี่เล่นเกลียวขอบเกลียวทั้งขอบข้างทั้งใบเลยนะคะ เรียกได้ว่างาน detail แน่นๆ ใครเนี่ยดูอลังมาก ดูอลัง พอมีเกลียวเนี่ยมันจะดูมี detail ยิ่งเป็นเกลียวใหญ่นะคะ ก็จะยิ่งเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เรียกได้ว่าสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เดี๋ยวมาลองเปิดด้านในกันดีกว่า ห่วงใหญ่ด้วย เพราะว่าเวลาแขวนเนี่ยมันหนักนะคะ หนักตลับก็ตลับอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนักเรียกว่าหนักกว่าพระทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพระเตารีดใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเราใส่ตลับด้วยเนี่ยเราก็ต้องใช้ห่วงใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดได้ ห่วงก็จะไม่แตกนั่นเองนะคะ ชึบ โอเค แน่น ยังไม่หลวมเลยนะคะ นี่แน่นหนามาก แล้วเดี๋ยวมาลองวัดกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในนะคะ ความสูงของด้านในอยู่ที่ 3.9 เซนนะคะ 3.9 เซน เอ้ย 4.4 เซน มึนเลขแล้วนะคะ 4.4 เซนนะคะ ส่วนความกว้างอยู่ที่ 2.7 เซนนั่นเองนะคะ ด้านใน เดี๋ยวมาปิด กึบลงล็อกพอดี สวยงามจ้ะ ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอความกว้างที่ฐานนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 เซน ส่วนความสูงจะอยู่ที่ 3.8 เซนนั่นเองนะคะ ก็ใส่เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่นะคะ หรือว่าพระรุ่นอื่นก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ที่ใส่ได้ ใบนี้เนี่ยท่านไหนสายแบบดูวินเทจวินเทจแล้วชอบงานลงยานะคะ เชียร์เลยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนทั้งมือ1แล้วก็มือ2นะคะ หรืออยากสั่งทำเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ไลน์ @TK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ หรือมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้เช่นกันนะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะคะ ก็ถ้าจะเข้ามาเนี่ยโทรมาล่วงหน้าก่อน 1 วันก็ได้นะคะ เผื่อว่าวันไหนมีธุระข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ไม่เรียกว่าไม่เสียเวลากันนะคะ ไม่อยากให้เสียเวลาเหมือนเรียกว่าอะไรนะ เสียเที่ยว อย่างนี้นะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวยอะอลัง โอ้ ลืมบอกเลยว่าใบนี้นะคะ หนัก 19.11 กรัมนั่นเองนะคะ ก็คือบาทกว่าเกือบ 20 กรัมเลยนะคะ ก็น้ำหนักกำลังดีเลย เป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ